มีปัญหาหลายอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระแล้วก็ริ้วรอย แล้วก็เป็นรูขุมขนกว้างอ่ะคือมันปกปิดไม่ได้เลย ไม่ได้แก้อะไรเลยก็คือปล่อยไว้เลย ก็คือไม่ได้แก้จนจนมาเจออาจารย์ใน Facebook อ่ะก็เลยตัดสินใจว่าเออมาเรียนดีกว่า
อาจารย์สอนเยอะสุด แปดสิบสอง ปี ตอนมาคุณแม่ขับรถมาเอง ตอนกลับรถโรงพยาบาลมารับ
ต่อไปจะเป็นดัดขนตาค่ะคือเปลี่ยนไปเลยอ่ะ
ใช้นิ้วดึงคิ้วนะคะคิ้วนะคะ
มันดูมันเข้มมันคมเข้มขึ้นค่ะ
แล้วใช้ที่ดัด
เป็นกันเองมากสนุกค่ะไม่ซีเรียสเลย
ใช้ที่ดัดรอบเข้าไป
อาจารย์ทุกท่านใจดีมาก ตอนนี้ดีขึ้นมากค่ะตอนนี้ได้ได้ความรู้เยอะเลย
แต่ถ้าใครขนตาสั้นไม่ต้องดัดนะ
แต่งเสร็จแล้วทำให้เรามั่นใจมากขึ้น
แปดบาท ห้าอย่าง
ตอนนี้คือไม่กลัวแล้วชอบทุกขั้นตอนเลยเพราะว่าเราแต่งหน้าไม่เป็นเลยพอมาที่นี่คือทำให้เรารู้อะไรมากขึ้น
ให้นี้มาแล้ว Estée Lauder นะครับเซตนี้คุ้มมาก เซตสุดคุ้มชิ้นนี้ จ่ายเพียงหนึ่งพันไปห้าชิ้นเขียนไว้เลยว่าเซตสุดคุ้มพื้นหนึ่งคอนซีลเลอร์สองแป้งหนึ่ง
จากที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะประทับใจตั้งแต่เดินเข้ามาตั้งแต่การต้อนรับของอาจารย์ ทุกคนเป็นกันเองมากประทับใจทุกอย่างเลยค่ะ
อยากสวย อย่ารอช้า รีบมาหาอาจารย์ปิงปองค่ะ